ต่างวัยไม่เป็นปัญหา เมื่อต่างเจนมาร่วมคุยกัน
ประสบการณ์มีความสำคัญหรือปริญญามีความสำคัญมากกว่ากัน
ถ้าหนูเรียนจบแล้วป้าจะไม่ยุ่งเลย
เหมือนกันเลย
จบปริญญาเลยแล้วจะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นพอจบปุ๊บก็ว่าอยู่ดี
จริงจริง
เพื่อเข้าใจความต่างในมุมมอง
ถามว่าประสบการณ์มีความสำคัญไหมมีความสำคัญที่ทำให้ผมเดินมาถึงต่อยอด
บางทีนะคะแค่เรามีความสุขอะ ไม่ต้องมีตังค์เยอะ เราก็ประสบความสำเร็จได้แล้ว
เมื่อก่อนเขาเรียกผมตลกเนี่ยไอ้นะไอ้เป็ดไอ้โน้ตป่าต๊อกก็ยังเรียกไอ้ต๊อกเลยแต่วันนี้ไม่มีใครเรียกผมแล้ว
ต้องเรียกว่า
ดรเป็ด
นี่ถ้าเกิดไม่เป็นดาราต้องไปเป็นทหารนะพูดตรง
ๆควย คิดวิเคราะห์แยกแยะทั้งหมด
แล้วเกือบแล้ว
ก็ฉันเก่งนี่ ใครก็บอกว่าฉันเก่ง
ถ้าสมมติมีลูก คิดว่าจะให้ลูกเรียนจบปริญญาไหม
เสวนานานาเจน EP 2 รับชมพร้อมกันทั่วโลก 23 ธันวาคมนี้